ถือว่าไม่เป็นเรื่องจริง ที่บอกว่าหน้าเหมือนแล้วจะรักกันได้ไม่จริง ปฏิเสธ
ปวดหัวอีกแล้ววันนี้
เพราะวันนี้พี่อยู่ที่ Luxury Hall เอ้ย Lux Hall ครับ
ละออ
พูดผิดเลยเริ่มก็ผิดเลย อยู่ที่ Lux Hall มัน Luxu มากๆพี่ มันรอนิดหน่อย ครับผม ก็วันนี้มาอยู่ที่ Lux Hall ครับ สยามพารากอนครับผม เป็นโซนใหม่ของทางพารากอนครับ เป็นรวม Luxury ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครับผม
เป็นโซนที่เหมาะกับเราเลยค่ะพี่
ชอบมากกินเลย
เป็นไงคะพอลองได้แบบเห็นแบบแต่ละแบรนด์มารวมกัน
ก็จริงๆก็เดินแบบพารากอนเนี่ยก็คือจริงๆเป็นห้างที่พี่เดินบ่อยอยู่แล้วครับผม แล้วพอยิ่งเพิ่มโซนตรงนี้เข้าไปอะไรเงี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วเหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะที่มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นศูนย์รวมจริงๆ แล้วก็ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับผมที่อยู่ในนี้ครับ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่
ก็จะมีโซนใหม่มีแบรนด์ใหม่ๆที่มาเปิดอยู่ใน Lux Hall ด้วยนะครับผมแล้วก็โซนต่างๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยช็อปต่างๆก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
เราเตรียมเจอพีพีที่นี่บ่อยขึ้น
อะไรนะ เจอพี่ได้ที่Balenciaga
อ่า
เป็นแบรนด์โปรดเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวพี
พลาด
อะไรนะครับ
พี
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์โปรดนะครับผมก็หลายๆดีไซน์ของทาง Balenciaga อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่มัน unique มากๆแล้วก็จริงๆเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยในความแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Balenciaga มีสาระเราเงียบกันเลยอ่ะ
ฝากเนาะฝากเนาะสำหรับใครที่สนใจมาเดิน
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Lux Hall นะครับผมเป็นโซนใหม่ของทางสยามพารากอนนะครับใครที่สนใจก็มาเดินกันได้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับ
โอเค สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องมาเลย
ครับ
สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องไฮมาเลย
พี่ก้องมาเลย
เออ
ทำพี่ก้องทำไมอ่ะ
บอกว่ามีคนโกเอาระบาดแขก
ปากแข็งเหรอ
เออ
ไม่จริง
อ่าอ่า
เป็นข่าวลือ
อ่า
พี่ไม่ได้มีข่าวเกาเหลากับใคร
แต่โควต้าโทรนี่มีจริงไหมพี่
วันละครั้ง
อ่าแล้วแต่บอกเราไม่ได้ติดตามเมื่อวาน
อะไรนะครับ
บอกว่าจะไม่ได้ติดตามเลย
โทรคุยบ้างอะไรแบบกลัวเขาแบบโดนหมากัดตายอยู่ที่นู่นพี
ปกติคุยอะไรเรื่องอะไรบ้างที่โทร
่
เออ
ไปวันละครั้ง
อะไรนะครับ
โทรคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ไปครั้ง
ก็ไม่ได้โทรไปอะไรหรอกครับผมก็โทรถามว่าแบบเออเป็นไงบ้างที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบ plan ที่กลับมาจะทำงานอะไรเงี้ยคุยเรื่องงานด้วยนิดนึง
มันมีโม
เวลาส่วนตัวเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเยอะ
มันมี moment ไหนที่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่อยากให้มาเห็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่สวยมากนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีเขา
ก็
ถ่ายไหม
มีส่งรูปมาอวดอะไรอย่างงี้ไหม
ส่งรูปมา ก็อาจจะมีเป็นแบบโทรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้ดูว่าแบบตอนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้เกาเหลากับใครนะ
อ่า
ถ้าพี่แต่ว่าหลายคนมองว่าเราเป็นคนกุมความลับโอบกับมะปรางโอบกับปราง
ครับ โอบกับ
เรารู้ว่าเขาจริงๆสถานะคืออะไร ตรงนี้พี่พีจำยังไงบ้าง
เรื่องตัวเองหนูยังไม่รอดเลยพี่ เรื่องคนอื่นหนูจะไปรู้ได้ไง
เออแต่เราแซวเขา ขนาดนั้นแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน หนูมีพิรุธหรอ
ไม่มีไม่มีเฉยๆมากตอบปกติ้มาก
หนูไม่รู
แต่เราเชียร์ออกนอกหน้าเลยนะ
เลย
อะไรครับ
พี่พีเรา
พี่หนูเขารักใครหนูก็รักคนนั้นแหละ
แต่ว่าเขารักกันจริงใช่ไหม
หนูไม่รู้
เออ
แต่หนูรักน้ำรักป่า รักสัตว์
เออ และตอนนั้นที่แซวไปแล้วพอเราแซวปุ๊บเขากระโดดกระเด้งไปทีละคนเลยเหมือนแบบว่า
เขาอาจจะแบบเจอแมลงสาบหรือเปล่าก็เลยเด้งหรืออาจจะแบบโทรศัพท์ตก
อ่า
แปลกๆ แปลก
แต่บอกว่าคำพูดพีพีต้องหา
ๆอะไรครับ
เขาบอกว่าพอพีพีพูดอะไรไปต้องหันครึ่ง
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะ
จริงๆคำพูดเราเชื่อถือได้ไหม
100%
ไม่งั้นพี่ถามแบบว่าสมมติแล้วกันถ้าเขาคบกันเรารู้สึกยังไงว่ามันเรื่องจริงไหมสมมติ
ก็สมมุติเหรอแกล้งๆถ้าเขารักกัน
ใช่
ก็ดีครับก็แบบ ใครรักกันพี่ก็ดีใจด้วย
แล้วถ้าโอบรักกับปางเราดีใจไหมคะ
ดีใจ
เออ
100%
อย่างนี้ถ้า <laughs> อย่างนี้ถ้าโอบเขามีความรักใหม่เราอยากอวยพรอะไรโอบบ้าง
ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครับผม
เออ
แบบเห็นพี่ชายมีความสุขพี่ก็มีความสุข
แต่ว่าตอนนี้เขามีความสุขอยู่
ตอนนี้เขามีความสุขไหม
ก็ใจแบบความสุขนิดหน่อย ไม่รู้ไงไม่ได้ค่อยได้คุย
อ่า
คือถ้าหนูคุยหนูบอกพี่หมดเลย 100%
นี่ขนาดไม่คุย แล้วจริงๆเรารู้จักกับปางไหม
อะไรนะครับ
ปาง
เคยเจอบ้างครับผมตามงานอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารักดีครับ
เป็นยังไงบ้าง เหมาะกับพี่เรามะ
อะไรนะครับ
เหมาะกับพี่เรามะ ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธดีแล้ว เออ
ดึงออกไปเร็วพี่หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
เคยเจอครับพี่เขาเป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็เป็นคนนิสัยดีครับ
แต่คือว่าเชียร์เนาะ
เชียร์ไหมเขารักใครหนูก็รักคนนั้นพี
แล้วเราเห็นไงพี่ชายเรารู้สึกกลับมาสดใสสดชื่นไม่แบบว่า
่
move on ได้แล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนพี่ชายมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากเห็นทุกๆคนรอบตัวพี่มีความสุขอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมเห็นไหมหนูเลี่ยงไปเรื่อย
พี่ว่ามงสามต้องมาแล้วล่ะพีพี
วงสองต้องมาแล้วหนูเลี่ยงไปเรื่อย
มงสามต้องให้พีพีแล้วล่ะ
หนูไม่รู้จริงๆพี่
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธพี่มั่นใจ
ไม่หลุดแน่นอน 100%
โอเค
พี่พีเราเห็นพี่โอบอกว่าอยากให้เขาแบบมีไมค์บ้างอยากให้เขาได้พูดบ้างความลับของเราอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ก็พูดไปเลย พี่ไม่มีหรอกความลับพี่เป็นคนจริงใจ
หรือว่าถ้าพี่เขายังไม่สะดวกเราสะดวกกับเขามะ
ความลับเขาเหรอครับ
เออ
ไม่เอา
เสียง
ไม่เอา
ไม่แลกเหรอไม่แลก
ไม่แลกละ
ไม่แลก ไม่แลก
ไม่แลก
โอ๊ยร้อน
เออ
พลาสติกอากาศ
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ ไม่มีพิรุธ พิรุธไม่มี
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่เป็นไรพิรุธไม่มีไม่มี เออการแสดงได้นาฏราชปีนี้ได้เลย
ได้เลยไหม
ได้นาฏราชได้
ได้โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอโทษในส่วนของทาง
ช่องวันด้วยค่ะ
ช่องวันนิวส์นะครับ
โอเคครับ
เอ้ยพี่พิมพ์มันไม่ได้อ่ะ
อ่ะไปต่อนะ
นี่ไงนี่ไง
ได้ไหมได้ไหมพี่
ขออนุญาตต่อเวิร์กพอยต์นะ
ได้ครับเอาเลย
ว้ายหล่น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 
อ่ะ insert ค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วย
insert ค่ะ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะเดี๋ยวเราให้
อ่ะเดี๋ยวต่ออีกนิดนึง อ่ะพี่จ๋า25นี้เขารับปริญญาแล้วยังไงคะ
25นี้รับปริญญาแล้วดีใจด้วยครับผมได้ข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วย
เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างคะเตรียมอะไรไว้ให้เขา
อะไรนะครับ ก็จะเป็นบอลลู
ไม่มีอ่ะ
นยักษ์แปลอักษร
เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแปลอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรน
อันไหนวะไม่มีอ่ะอันนี้หรอ
ประมาณ1,000 กว่าลำ
พี่ลงมา
จากโดรน
ตักโดน
พี่จะลอยตัวมาจากโดรนนะ
เขาเป็นไงบ้าง
เขา
ได้ยินไหม
ก็ได้คุยกับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เตรียมแผนอะไรก็สามารถไปดูแบบตารางอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางBillkin Entertainment ได้เลยครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปได้เลยครับเขาต้องการกำลังใจ
อ่าพี่ให้พี่เป็นกำลังใจให้เขาไหม
อะไรนะครับ
พี่กำลังใจให้เขาไหม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าไม่รู้ถึงเขาหรือเปล่า
ทำไมถึงคิดว่าไม่ถึงล่ะพี่
แต่มีจะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวนี้ช่อดอกไม้ธรรมดาไปเขาหวังช่อเงินนะ
โชว์เงินเลยเหรอ
ช่อเงิน
1 ล้านบาท
แป๊บนึง พีพีมองผู้จัดการด้วยดิมองหน้าผู้
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอ
ไม่แล้วหนูเชื่อถือได้ใช่ไหมคำพูดนี้
100%
เราให้แน่ใช่ไหมล้านหนึ่ง
ให้ได้คือโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอให้ยืมเป็น prop
ฮะ
ให้ยืมเป็น prop
ก็ให้ไปเลยอยากจะโอนคืนเท่าไหร่ก็โอน
อาจจะลงทุนมามากกว่า
แต่ก็คือจะให้เงินใช่ไหม
แล้วแต่ อะไรนะ
คือจะให้เงินใช่ไหม
ไม่ให้เงินเหรออาจจะ
เอา
พี่อะล้านนึงเลยเหรอ
ไม่รู้
เป็นดอกไม้มันพับไงมันแกะยากเดี๋ยวให้ไปฝึกเลย
แต่ว่ามีของเตรียมไว้ให้เราใช่ไหม
มีแล้วครับผม
ไปเนาะ25นี้
อะไรนะครับ
ไปนะเจอพี่เนาะ
คิดว่าไปครับไปอะไรครับผม
ก็เคลียร์คิวไว้แล้วเหรอเนาะ
ไม่รู้งานยุ่งมาก 25
<laughs> อีกแล้ว
<laughs> เอายุ่งอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว
งานไม่ยุ่งหรอ
แต่พี่
ล็อกไว้ล็อกไว้อยู่แล้วพี่บอกล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้อยู่แล้ว ล็อกไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อ่า